โอเคครับ สวัสดีครับ ผมมาที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ ที่นี่วัดฝางนะคะ
วัดฝางครับ
ค่ะ
อำเภอเมืองใช่ไหมครับ
อำเภอเมืองค่ะตำบลชัยนาทค่ะ
จังหวัดชัยนาทนะ
ค่ะชัยนาท
แล้วผมมาที่ร้านใครนะครับเนี่ย
อ๋อร้านประจุกริมน้ำค่ะ สาขาหนึ่งนะคะ
สาขาหนึ่งโอ้แสดงว่ามีหลายสาขาที่ประจุก
ค่ะสาขาสองอยู่บางบัวทองไทรน้อยค่ะ
โอ้บางบัวทองด้วย
ค่ะ
โอ้โห ทำไมถึง มาย้ายสาขามาที่นี่ครับ
อ๋อที่นี่ขายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นสาขาหนึ่งแล้วก็หลานค่ะขยายกิจการไปเปิด ที่ข้างโรงพยาบาลกรุงไทยเวสเทิร์นนะคะ ค่ะแถวไทรน้อย
แล้วป้าจุกนี่มีนโยบายรับนอกสถานที่ไหม
อ๋อก็มีบ้างมีบ้างค่ะ
มีบ้างแล้วสามารถจะติดต่อได้ยังไงครับจุก
ค่ะติดต่อได้เบอร์โทรนะคะ
ครับบอกเลยครับ
ค่ะ 0865316802 ค่ะ
2ขออีกครั้งหนึ่งครับป้า
0865316802 ค่ะ
ครับโอ้
ก๋วยเตี๋ยวป้าจุกจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะคะ สูตรมะนาวค่ะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย แล้วตอนนี้โรงน้ำแข็งของออสน้ำแข็งหลอดใช่ไหมครับ
ค่ะวันนี้ลงของคุณออสน้ำแข็งหลอดไว้ค่ะ
จังหวัดชัยนาทนะครับ
จังหวัดชัยนาทค่ะ
แล้วดูแล้วหน้าตาเจ้าของเขาหล่อไหมครับเนี่ย
อ๋อเจ้าของหน้าตาดีค่ะ
ดูเนี่ยดูแล้วหล่อไหมเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมที่ลงเนี่ยลงน้ำแข็งไม่ใช่ลงน้ำแข็งอย่างเดียวลงความหล่อด้วยใช่ไหมครับและความร่ำรวยในสิ่งที่จะมามอบให้กันใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วผมขออีกคำหนึ่งป้าจุกมีแนวคิดยังไงที่จะทำให้คนชัยนาทมาซื้อก๋วยเตี๋ยวป้าจุกเนี่ย
อ๋อ
แนวคิด
ก็ มีแนวคิดว่าคือว่าของเรา คุณภาพค่ะเน้นคุณภาพและราคาก็ประหยัดค่ะราคาถูก
เห็นไหม
ค่ะ30 บาทค่ะ
โอ้โหเห็นไหม พอคุณภาพประหยัดและสะอาดอร่อยด้วยที่สำคัญใช่ไหมครับ
สะอาดค่ะ
แล้วลองคิดดูป้าจุกเนี่ยเดินทางจากตัวจังหวัดมาประมาณกี่กิโลจำได้ไหมพอได้ไหมนึกออกไหมถ้าผมจะเดาให้ก็ประมาณสัก8กิโลได้
ค่ะ
ประมาณ 8 กิโลนะป้าเนาะ
ค่ะ
นะแล้วคิดดูเลาะริมน้ำบรรยากาศก็เป็นไงครับ
ค่ะ
ดีมากเลยริมน้ำนะ
ก๋วยเตี๋ยวป้าจุกก็ลงอยู่ในเพจของอร่อยชัยนาทนะคะ
อ๋ออร่อยชัยนาท
ฝากฝากทุกคนด้วยนะคะ
นี่แล้วก็
เยี่ยม
เยี่ยมเลยแล้วก็อันนี้คือช่องคิดและทำแบบวีระทับทิมทอง
ค่ะ
เนี่ยเจ้าของโรงน้ำแข็ง จังหวัดชัยนาทเลยเจ้าของโรงน้ำแข็งออสน้ำแข็งหลอดนะแล้วเจ้าของหมู่บ้าน อะไรรู้ไหมครับเดอะริชวิลเลจหมู่บ้านร่ำรวยได้ครับ ถ้าท่านใดที่ติดตามคลิปวิดีโอของคิดและทำแบบวีระทับทิมทอง และเจ้าของโรงงานน้ำแข็งหลอดเนี่ยจังหวัดชัยนาทสามารถติดต่อแล้วมาพูดมาคุย หรือว่าอยากจะติดต่อกับป้าจุกก็ติดต่อท่านไม่ได้ก็มาคุยกับผมได้เลยที่ออสน้ำแข็งหลอดนะ ขออนุญาตป้าจุกอีกครั้งหนึ่งบอกเบอร์โทรและสถานที่อีกทีครับ
ค่ะ ร้านประจุกก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณริมน้ำสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ที่ตรงข้ามหน้าวัดฝางค่ะตำบลชัยนาทอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทค่ะ
โอเคครับสุดเบอร์โทรด้วย
เบอร์โทรนะคะ 0865316802 ค่ะ
โอเคงั้นก็ขอให้กิจการป้าจุกโชคดีและร่ำรวยตลอดไปนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ ฝากร้านประจุกด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวต้องจดไว้เดี๋ยว